สวัสดีครับ bank honda นะครับ เดี๋ยววันนี้แบงค์จะพาลูกค้ามาดูรถยนต์รุ่นใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวนะครับ ก็จะเป็นตัว Honda Civic นะครับ ตัว Minorchange เดี๋ยวแบงค์จะพามาดูว่าคันนี้ Minorchange มาแล้วให้อะไรมาเพิ่มเติมบ้างแล้วก็อุปกรณ์มาตรฐานมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวมาเริ่มจากด้านหน้ากันก่อนเลย ด้านหน้านะคะจะเป็นไฟ LED เหมือนเดิมนะครับ เป็น Full LED ก็คือไฟส่องสว่าง ไฟสูง ไฟเลี้ยวนะครับ แล้วก็ตัวไฟ Daylight แต่ที่เปลี่ยนไปก็คือตรงนี้จะไม่มีไฟตัดหมอกมาให้แล้วนะครับ แต่จะมีบล็อก สิ่งที่เพิ่มที่เปลี่ยนแปลงจากด้านหน้าก็คือจะเป็นกระจังหน้า จะเป็นทรงใหม่นะครับ มี 2 ชั้นด้านบนด้านล่างเป็นแบบนี้ แล้วก็จะเพิ่มมาในตัวของเซ็นเซอร์หน้า 4 จุด แล้วก็เซ็นเซอร์หลัง 4 จุดนะครับ สัญลักษณ์ RS ยังคงติดตั้งมาให้เหมือนเดิมนะครับ 4 จุดก็จะมีด้านล่าง ฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับ แล้วก็จะเป็นด้านตรง กระจังหน้านะครับ ด้านข้างก็ดูสปอร์ตมากขึ้นนะครับ คันนี้นะครับเป็นรุ่น RS นะครับ เป็นตัว e:Hev RS ล้อแม็กจะเป็นล้อแม็กขอบ 18 นะครับ ขนาดยางจะเป็น 23540 R18 แล้วก็จะได้เป็นลายใหม่แบบนี้นะครับ เป็นลายก้านแบบนี้แล้วก็ตัวสีเนี่ยจะเป็นสี เทาเข้มแบบเทาด้านๆนะครับ สเปคจากโรงงานมานะครับล็อตนี้จะเป็นยางของมิชลิน แล้วก็ตรงนี้สิ่งที่ให้มาเหมือนเดิมนะครับ จะเป็นตัว Honda Lane Watch ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของ Honda อยู่แล้วนะครับ ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะครับ ส่วนที่จับประตูตรงนี้จะเป็นสีดำ ด้านบนจะเป็นโครเมียมแบบนี้นะครับ เหมือนกันทุกรุ่นนะครับ ถ้าเป็นสีดำเนี่ยก็จะค่อนข้างที่จะตัดกันเห็นได้ชัดมากขึ้น ส่วนไฟท้ายด้านหลังนะครับ ไฟท้ายด้านหลังยังคงเป็นเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าตัวกรอบไฟเนี้ยมันจะเป็นรมดำทำให้ดูเท่มากขึ้นนะครับ มาพร้อมสปอยเลอร์ทรง RS เหมือนเดิม แล้วก็เซ็นเซอร์หลัง 4 จุดที่ติดตั้งมาจากโรงงานแล้วนะครับ ตรงนี้ ตรงกลาง 2 จุดนะครับ แล้วก็ด้านขวา มีตัวปลอกท่อไอเสียมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็โลโก้สัญลักษณ์ RS เหมือนเดิม ส่วนภายในนะครับ ด้านข้างจะเป็นไฟ Ambient Light นะครับ ก็คือจะเป็นแสงเป็นไฟสีแดงนะครับ ส่วนแดชบอร์ดด้านข้างที่วางแขนตรงนี้จะเป็นหนังเป็นแบบ soft touch นะครับ แล้วก็กระจก เป็นออโต้คู่หน้านะครับ2บาน แล้วก็อีก 2 บานที่เหลือจะเป็นควบคุมด้วยไฟฟ้าปกติ กระจกปรับแล้วก็พับไฟฟ้าได้นะครับ ตกแต่งตัวกรอบช่องแอร์นะครับ จะตกแต่งด้วยกรอบสีแดงแบบนี้ ตรงนี้จะเป็น piano black นะครับ เบาะหนังสิ่งที่เพิ่มมานะครับ ก็จะเป็นเบาะหนังที่มาพร้อมกับหนังกลับนะครับ ตรงนี้จะเป็นหนังแท้นะครับ ตรงนี้จะเป็นหนังกลับ ผิวสัมผัสด้านหลัง แล้วก็เบาะรองเนี่ยจะเป็นหนังกลับนะครับ ภายในก็ไม่ได้แตกต่างจากเดิมนะครับ หน้าจอมาเป็นขนาด 9 นิ้วนะครับ แล้วก็ รองรับ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายนะครับ กระจกมองหลังตัดแสง พวงมาลัยจะมาเป็นแบบ Multifunction เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าจะเพิ่มใน ตัวโหมดการขับขี่ให้อีกหนึ่งโหมดก็คือโหมด Individual Mode นะครับ เดี๋ยวเราจะทำรายละเอียดไว้ในคลิปถัดไปว่าการใช้งานเขาตั้งค่ายังไงบ้างนะครับ แล้วก็สำหรับเครื่องเสียงของตัวรุ่น RS นะครับ ถ้าลูกค้าสังเกตเราให้มาใหม่ จะเป็นลำโพง Bose นะครับ ทั้งหมด 12 ตำแหน่ง ลำโพง Bose ตัวนี้จะมีอยู่ในเฉพาะรุ่น e:Hev RS เท่านั้นนะครับ มาทั้งหมด 12 ตำแหน่งเลยนะครับ จะมาเหมือนกับตัว Accord แล้วก็ CRV ด้านหน้านะครับ ตรงกรอบช่องแอร์จะเป็นสีแดงแบบนี้ เพิ่มความสปอร์ตนะครับมากขึ้น ตรงนี้ก็จะเป็นสีแดง หนังเบาะหนังก็จะเป็นสีดำด้ายแดงนะครับ แล้วก็ตัวด้านข้างจะเดินด้วยหนัง แล้วก็เป็นด้ายสีแดงแบบนี้เหมือนกันนะครับ มีช่องวางแก้ว 2 ช่องเหมือนเดิม ตรงนี้เหมือนเดิมนะครับ ตัว Wireless Charger Auto Brake Hold เบรกมือไฟฟ้า การขับขี่นะครับ แล้วก็ตัวถุงหุ้มเกียร์ก็จะเป็นหนังเดินด้วยด้ายสีแดงแบบนี้ โดยรวมนะครับนี่คือสิ่งที่เพิ่มมาเบื้องต้นก็คือกระจังหน้าแบบใหม่นะครับล้อแม็กลายใหม่ เพิ่มเซ็นเซอร์ให้หน้า 4 หลัง 4สำหรับรุ่น RS นะครับ กระจังหน้าจะเป็นแบบนี้เป็นทรงนี้เลยนะครับ ราคาจำหน่ายจะอยู่ที่ 1,239,000 บาทนะครับ ก็จะมีสีเหมือนเดิม สีขาว สีดำ สีเงิน แล้วก็สีแดงนะครับสำหรับรุ่น RS สียังเป็นเหมือนเดิมเลย ระบบ Honda Sensing มีครบทุกระบบเหมือนเดิมนะครับสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจในตัวของโปรโมชั่น เดี๋ยวแบงค์ทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้ด้านล่าง แล้วก็ลูกค้าที่อยู่นอกพื้นที่ไม่ต้องกังวลใจเหมือนเดิมครับแบงค์มีส่งด้วยรถสไลด์ให้เหมือนเดิม ถ้าลูกค้าสนใจยังไง ติดต่อช่องทางติดต่อด้านล่างได้เลยนะครับ